โอ้ได้คอเบลชิล
ไป
แล้วเราไม่ขุดหน้าอัดบล็อก
เออกวงใส่ไอ้นนท์ถ้าเราตีบวกของเอาไว้แล้วถ้าเราเอามันไปรวมของใหม่ออฟมันยังอยู่ปะ
เอาไปลงของไม่คือเฮียเหรอ
หมายถึงว่าเอา
ไม่อยู่
ไม่
ไปคราฟ
หาย
อยู่
ของใหม่
ซีด้วย
หาย
ใช่เหรอ
NPC ด้วยว่ะ
หายรีใหม่ลงไปมันเป็นกับดักไอ้เหี้ย
ไอ้นนท์ขอแพทินัมหน่อยนะ เอาไปคราฟปืน
เฮ้ยโต๊ะโต๊ะโต๊ะไอ้ที่นั่นโต๊ะไอ้ที่นั่นขุดไปเอาเลย
เอาเชมี่เทเบิล
ไม่นอนเลยนะ
เพิ่มนอยอ่ะ
อืมอ่า
มีวิธีทำลายไฟเฮียนี่ไหมเนี่ย ว้า
อาวุธเห็ดกูไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ยนี่ก็คงไม่ได้ใช้
เรือกับดักเต็มไปหมดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูบอกเลย
โอเค
ใครสร้างวีรกรรมอะไรตรงนี้ไว้เยอะมากมายวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะเลือด100,000ตัวเหี้ยอะไรล่ะ
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งมันนะอย่าไปยุ่ง
เฮ้ย
ลองตีดูก็ได้นะตีแล้วหาไม่มีอะไรหรอก
ทำไมหีบเดินได้ฮะ
มิมิก
มิมิกไงมิมิกไง
มีมิก
อ้าวกูเผลอ
ล้านหนึ่งได้เกิดล้านหนึ่งได้เกิดเอ้ยขอปืนอะไรอ่ะ
ไปตีมันว่ะ อ๋อมันตีไม่ได้ไม่มีอะไรวัยรุ่น
ไอ้นนท์ อ๋ออ๋อเออ
กูอยู่บ้าน
เชี่ยกูได้ summon ว่ะ ของ summon ด้วย
แซลมอนอะไรอะสิ
summon กะโหลก
เอ้ยนั่นแหละไอ้คาถาลูกอะโหลกวะ
ใช่
เอ้ยขออันนั้นกูมาหาจากดันเจียนหาแหละ
นั่น ขอแลกกับกะโหลกเอาขอแลกกับกระดูกไอ้เหี้ยเอากระดูกมาแลก กูต้องใช้กระดูกคาบเกาะเนี่ย
แล้วตอนจะ
เด็กนายครับ
คือ
อ่ะ
ไปตอนนี้
สร้างทางในนรกให้ด้วยขอบคุณ
ได้
สร้างทำไม
กระดูกเหรอ
ควาย ทางให้มึงเดินไงไอ้
กระดูก
เอาดิ 122อันเอาไป
เหี้ย
อ๋อ
อ่ะเอา
เอา
สองคาถา
เอาไปตี
ถามทำไม
โอเค ได้ไปแล้ว
โหย
อ๋อตัวอะไรอะเดียคลอก
โคเว็บ
โอ้เฮียมาก็จะอะไรอะ
มัน50,000เลยเหรอ
ห้าม
เยอะเนาะ
ไหนเลย
เลือดแม่งเยอะดีเนาะ
ตายเลยไอ้เหี้ยแค่นี้ละ
มันเร็วยัง
มันตายเลยจัง
อ้าวก็แม่งไม่มีใครตีนะกูเลยตีเองไอ้เหี้ย
มันก็
มึงมาค้นบ้านกูทำไมเนี่ยอาซีเป็นมันคือโต๊ะอะไรวะ
เวิร์กเบนก็โตคาร์บโง่ๆ
โต hard mode บิมดูนะดูนะดูนะ
เลย
ปล่อยปล่อยเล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 ย เอา
อาซีตีเฮียนั่น
รอไป
โอ้ย
รอก่อน ว้าเอ้า
ตารางไฟแพ้ลาวาเจริญ
อ๋ออ๋อรู้แล้ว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 ต้องทำงี้ต้องทำงี้
โอ้โห
ว้า
72 damage อุ้ย
ชาร์จ
damage เกือบ 100
กูชาร์จเสร็จปุ๊บกูปัง อย่ามีใครลงอบิดไหมไม่ลงหรอกไอ้เหี้ย
ปิดไหนเกนชินเหรอ
อะไร
อาบีถ้าอาบีเดี๋ยวเราไปถ้าด้านซ้ายอ่ะ
อ่ะ มึงแน่ใจนะมึงจะลงไปในนั้นน่ะ
ธนูก็อันเรียวไม่ใช่เหรอ
แน่ใจนะเพิ่มมึงจะลงไปในทะเลที่โหดร้ายที่สุดอะ
เอา
เหมือนเดิมเอ้ย
ออกมาแล
เดอะสลามก็อต้
ว
มาแล้ว
รวดเร็วเหลือเกินเอ้ยระวังนะเว้ยตีระวังเจอเดอะไฮไมค์คู่นะ
ตายไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ work เหรอ
โอ้โห
โอ้โหไม่พ้น โอ้ย พี่แกกระโดดเก่งเกินโอ้ยเฮีย
20,000 200
ไหวอ่ะชิว
เอาแล้วมันแยกร่างยัง
ตัวเหี้ยนี่
เอาผม
เย้ย
พับให้
เดี๋ยวก็ชนะแล้วไม่ยากไม่ยากไม่ยากตรงนี้ไม่ยาก
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮ้ย
โอ้ยทำไมมันตามกูวะ เอ้ย20,000เองโอ้ยชิวตัวนี้
ไหวชิวไหวชิว
ตายพร้อมกันหมดแล้วบอก
เว้ย
โอ้ยเขาเอาเหือ
ยังหลบอยู่
ถึงเวลาแล้ว
ปืนกูแรงขึ้นทันทีหลังจาก damage 6มาเป็น damage 20
โอ้โห ก้าวกระโดดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเป็นปืนยิงเร็วไอสัตว์
อาซีมีทอง
เทสเฉยๆ
ไอ้ตั้งตัวเอาละ มันเอาละเอาลองละ
เทสก่อนไหวไหม เพราะว่ากู ไปเปลี่ยนของมาแล้ว โอ้ย เฮียมึงตีแรงไปไหนวะลูกพี่ ฮะมึงเอาโล่เอาแชมป์มาเนี่ยไอ้สัตว์
ไอตัวงอกมา
ตีโคตรแรงเลยเฮีย โอ้ย71โอ้โหแล้วแม่งโอ้โห object แม่งไม่มีย้อยเลยนะไอ้เฮียแม่งตรงดิ่งเลยไอ้เฮีย เย็บแม่ไอ้ใครตีวะ
เย้ย
วัยรุ่น
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
บีมบีมอยู่เฮ้ยบีมยืนได้
เอ้ยแม่งโหดว่ะ
จัด
ชมไม่ได้เลยคนคนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยลูกมึงไอ้สัตว์เดี๋ยวทำแทงแม่ง
โอ้
ฮึ
อยู่ไหนเนี่ย
ลูกลูกหรือตัวเหี้ยอะไรมองไม่เห็นเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยลอยผ่าน
โอ้ย โอ้ยขึ้นดีไอ้นนท์เฮ้ยขึ้นดิ เฮ้ยโอ้กูไม่รู้กูจะเล็งซ้ายเล็งขวาลูกตากูไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้อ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 
ไอจัดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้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 ยสัตว์
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
ขนาดเลือดยังไม่ไหว
กลายเป็นลูกมันกลายเป็นลูกมันกลายเป็นลูก
ดู มันไม่ไหวหรอกเลือดมึง400มึงดูดทีละหนึ่งไอ้เหี้ย
ฮึ
ดูดเลือดแม่งแค่ประกันชีวิตแม่งแค่ซับเทียนไอ้เหี้ยที่เหลือแม่งไม่ไหวหรอก
มาเกียน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เดี๋ยว
500แล้ว500 แล้ว500แล้ว
ย
กูแลกเรียบร้อยเอ้ยไม่เหลือตัวเหี้ยนี่เหลือตัวเหี้ยนี่
ตายแล้วตายตาย ต้องตีใช่ไหม
นี่ก็เฟส 3ใช่ไหม
ต้องตียังไม่ตายตียากด้วย ตัวเหี้ยเนี่ย
อุ้ย
สัตว์
ตายแล้วตาย
มันร้ายเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันเอากู
เร็วด้วย
ตามอยู่ตามไปตามไปตามไปเรื่องมันเท่าไหร่วะตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะก็จนกว่าแม่งจะตายอ่ะตีไปก่อนอ่ะเอ้ยขอร้องนะเราอย่าดองเกียนก่อนนะ
หลบ ไอ้กูหลบหลบกูหลบได้หมด
เฮ้ยโอ้โห
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วนี่ถุงบอสหลับแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
เย้ได้ใช้แล้วเว้ย
เฮ้ยปืนโอเวอร์โหลดบัตเตอร์ทำอะไรได้
อู้
กูพลิฟายเจลนี่แหละ
กูได้คาถา summon ระดับ godly
อุ้ยอุด อุด
คุณเป็นใครอยู่ไม่เรียกชื่อผม
ปืนนี้แรงไหม
ผมอยากได้อ่ะ
โอเคกูได้คาถา summon
ให้ก็ให้เฮ้ยแม่งได้ของผู้หลักผู้ใหญ่พูดไงวะ
ว่าได้ปืนอาซี
ขอบคุณครับ tekxnine Channel ขอให้ยอด sub ขึ้นไวๆเจริญเจริญอาซี
เฮ้ยเพิ่มไอ้เพิ่มเอา เพิ่มมา
เรามีไอ้นี่วะ
มึงใช้ Purify Gel ปะ
เอาใช้เอามาใช้ครับ
เออมีละ
กูก็ใช้ไอ้เหี้ย
เอาแล้วจะถามทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอาเผื่อมึงไม่ใช้ไง
อ๋อกูใช้แล้วไม่ต้องถาม
แต่ Purify Gel มันซื้อได้นะ
อ่ะ
อันละ4โก
โอ้แล้วสี่โกไอ้เหี้ย
รอดแบบนี้ บีไม่ได้ของทำ
อันละ 4 โก
จริงปะ ซื้อกับตัวไหนไอ้หัวขาววะ
หัวขาวเจ้าเดิม
ซื้อกูจะได้กูต้องใช้เกาะใหม่วิ่งวิ่งแค่ว่า
ได้ละ Fracture Arc
ไม่เจอแล้วเพิ่มขอบคุณมากมี
วิ่ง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 
นี่ใครแม่งเวลาได้ที่หิวมันชอบทิ้งไว้ในกล่องตลอดกูก็เก็บตลอด
ฮีโร่ ยาฮิวอะนะ
ไม่บอก
โอเคถึงเวลาตีวอลเฟสละ
Static Refiner คืออะไรวะ
ก็ไอเนี่ยที่วางอยู่บ้านนนท์ชมพูชมพูอ่ะ
แม
ใช้ครับได้เลยใช้ครับ
น นี่แล้วกูจะกลายเป็นนักรบซามูไร
ข้างบ้านแม่งร้องคาราเกะไอ้สัตว์ ลองหาพ่อมึงนอน
คืออะไรคาบู
ต่อยกูว่าคุย
เอาต่อยดิเหี้ยมาดิสัตว์
คุย
<laughs>
ไม่ได้
ให้หมดแก๊ง Terraria
หายอยู่นรกอะ
หยุดลำดิ
แป๊บนึงวันนึงกูจะกลับไปเอาค้อน
แม่งบอกให้หมดแล้วก็หนีไปแล้ววะ
สุดจัดไอ้เหี้ย
แม่งลำทุกระบบไอ้สัตว์เฮ้ยไปหวยเพิ่มเป็นหัวกลมๆไว้เหี้ยหมวกสลัดมันฮามากเลยหมวกอะแปงอ๋อไอ้เหี้ยแปงอ๋อไอ้เหี้ยตังค์ไม่พอไอ้สัตว์
อยากมีตังค์มะ
เหี้ยแม่งยา
ชักว่ามาข้อเสนอชัก
ไปฟาร์มกับชาร์ก
ไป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 ไอ้เหี้ย
ไปเลยเก็บทุกอย่างทำไมกูหาสักอย่างไม่เจอเลยวะ
เออว่ะ เวไรเหี้ยโอ้โหเหี้ยยัดแม่ข้างบ้านกูบลูทูธดีไว้มาถึงนี่เลย
บลูทูธ DY
แม่งเชื่อมบลูทูธข้ามบ้านกูเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ยเชื่อมบ้านมึงทำไมบ้านกูได้ยินวะเอาเรื่อง
Connected
เอาเรื่องแม่งมีแบบเก็บรูบี้ไปโดยเฉพาะอะกล่องบ้านไอ้เพิ่มอะรักอะไรขนาดนั้นวะเก็บทุกอย่างบนโลกเลยไงวะ
ไอ้เหี้ยนั่นอะไรวะแล้วกดยิงให้กูดูกดตีให้กูดูหน่อยดิทำไมดาบมันใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆวะ
วับงวมงวมงวม
ลองใช้หน่อยได้ปะ
ไม่
เอ้ย
กูไม่เชื่อเหลี่ยมโจร
ใช้หน่อยดิ อ้าวมันเป็นงั้นอ่ะ
นายท่านบ้านของนายท่านมี
โอ้ย
กระดูกไหม
อ่ะถ้าต้องพูดเหมือนคาเฟ่แล้ว
แม่งซ้อมไปเมดคาเฟ่ <laughs> โคตรชิ้นไหนเหี้ย
ไอ้ เหี้ย มึงซ้อม มึงซ้อมเหรอไอ้เหี้ยแม่งแบบคือแม่งลิงก์เดี่ยวใหม่ซันนี่เลยอะไอ้เหี้ย
เอ้ย ตอนกูไป สยามกูก็เจอแล้วเว้ย
กูเห็นแบบเมดแม่งแบบแม่งนั่งแดกเบียร์อยู่อิซากายะค่ะแม่งดุเลยเดี๋ยวนี้
ดูเลยแม่ง
แม่งแบบแม่งหยิบแม่งหยิบเป็นแก้วเลยอะไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้ยใครมีผ้าพันแผลวะกูจำได้บ้านเรามีผ้าพันแผลดิ
เขาเรียกว่านางความลับนางฟ้า
โอ้ยคุณภาพนางฟ้าเหรอ
เฮ้ย เราเบียร์เหี้ย
นางฟ้ามันต้องมีกันบ้างนางฟ้าก็ต้องมีอะไรแบบนี้บ้างไม่ใช่ว่าเขาจะทำตัวน่ารักได้ตลอด ไม่งั้นแม่งก็
มันจะ
มีพวกแอปแบลอะไรเหี้ย
เราได้อีกขั้นหนึ่งของอังชามแล้ว
เอ้ยอัด
อะไร
ดูนี่เล่นสงกรานต์ไอ้สัตว์ เนี่ยเล่นสงกรานต์แม่งเลย
สงกรานต์เฮียอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยิงสองอันเลยไง
โอเคลูกตามันจะดับแล้วนึง ดับแล้วนึงดับแล้วนึงเหลืออีก4อัน เหลืออีก2อันละเหลืออีก2อันละลูกตาเหลือแค่2อันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ลูกตาเหลืออันเดียวแล้วลูกตาเหลืออันเดียวแล้วลูกตาเหลืออันเดียวแล้วเหลือล่างเหลือล่างอีกแค่นี้เดียว
คือจะตก แม่ก็เดิน
กูเผลอแล้วกู
โอ้ยลือจะโอ้ยโอ้ยจะทนไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่มึงนี่มันอ่องแอจริงๆเลยอาอุ้ง
ไอ้
เอา
ไอ้นนท์กูเผลอกดโยนปืน
<laughs>
ไอ้นนท์
บิด
เร็วเร็วเร็วปืนกูปืนกูเฮีย
อ๋อแป๊บนึงเอากองไฟไปวางก่อน
กูอยู่บ้านเนี่ยมึงอยู่ไหนอะ
อ๋อไอ้เฮีย ไหน เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
เอากูอยู่บ้านนี่มึงอยู่ไหน
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
จะเอาดีๆอะไรอะกูจะเอาให้มึงเนี่ยมึงจะเอาดีๆเฉย
โอเค
เฮ้ยแต่แม่งไม่มีใครทำที่ดิ่งถึงนรกจริงเหรอ
ไม่มี
นรกอ่ะ
โอ้ยเซิร์ฟ tekxnine มีแต่คนขี้เกียจไว้เพราะหัวเซิร์ฟเนี่ย
วับมาวับมาวับมา
ไม่ใช่กู
เอ้ยมึงอะปากทำอะไร ไม่ค่อยทำเท่าไหร่
ไม่มีทางอ่ะ เฮ้ยกูว่าชาร์กต้องลงทุนว่ะชาร์กมีแค่2โกแม่งไม่ได้ว่ะ
จากแม่งจนเลยเหี้ย
<laughs>
Staff of Belladonna โอเคทำไว้แล้ว
มาราโดน่าอีกแล้วเหรอ
นักบอลนะพี่
มาละ ดูชอบดูบอลนะวิว
<laughs>
รู้สึกรอยเท้ามันชื่อเบลาดอนน่า
อ่า
อาอา
ชื่อเบลาดอนน่า
หน้ากากของสลับวะ
มี Hellstone ไหมขอบคุณมาก
เออยังไม่ทันตอบแล้วมีไหม
แม่งหาก่อนเลยเปิดมาแม่งคนนะคนบ้านนะน่าคือ
เออโซน
กูมี
เท่าที่มี
แต่เราจำได้ว่า
150ก้อนอ่ะแม่งกลับมามี50ก้อนไอ้เหี้ย
มีให้เพียงนิดน้อย
ไอ้ยบีมบีมบีมกูมี hellstone 4 อัน
เออเอามาเถอะเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่บาร์นะไม่ใช่บาร์นะไม่ใช่บาร์นะ
ฮะ เออ เออเอามาเถอะ
แหล่เหี้ย
40อันไม่ใช่บาร์
ไม่ใช่10 4
เออ
โอ้โห
มาเร็วเอามันทำยังไงก็
เฮ้ย
<laughs> แต่สุดท้ายเราไป
ได้
แฟรี่สองตัว
นรกต่อเนี่ย ไม่เป็นไรเราไปแล้วต่อ
มาคนหีบ้ากูทำไมอาซี
แหม
อะไร
เอาอะไรอีกเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วว่า RC กับบีมมาควรทำแบบ กล่องเยอะๆแล้วก็ใส่ของแบบให้เป็นหมวดเป็นแหลกเป็นหลักเป็นแหล่งนะเว้ย
โอ้นี่ไงเจอแล้วนิดเฮอร์ไมโอนี่อยู่ขา 3ก้อนไอ้สัส
เอ้ยฟังดิวะเนี่ย
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
ไม่ฟังเว้ย
เอออยู่ที่ใจ
ใจสู้ใจสู้
เรียกก็มัน
แล้ว
เอาไปไปไปแสงแสงหลบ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 
เลี้ยงมั้ง แผงก็แค่ล่อมันตอนแรกอะแล้วมันจะมีจังหวะค้างอะมึงก็ค่อยบินหลบ อ่าเล็งลูกตาก่อนนะพี่น้องให้มันแตกทีละดวงแตกละดวงหนึ่ง
ท่าน
แต่สองดวง
แสงแสงสองแล้วครับท่าน
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ยขนมกินนิ่มตัวเนี้ย
18,000 แล้วจ้านายจ๋า
ไม่ยาก ไม่ยาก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 เหลือดวงสุดท้ายละเหลือฟันเนี่ยยิงฟันมัน
18,000 แล้วจ้านายจ๋า
ยีฟันเร็วยีฟัน
ฟันอยู่ฟันอยู่
ยีฟันเรายีฟันเรายีฟันเรา
ยิงหนีก่อนเลยเฮีย
10วิ10 วิ 9วิ8
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยหนวดมันเริ่มมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เฮีย
ทุกคนครับ9,000แล้วทุกคนครับทุกคน 9,000แล้ว
4 3วิ
เอ้ยกูตายเอ้ยเหลือใครเนี่ย
อุดแล้วอุด
ลุกอุดลุกอุดลุกอุด
ติดไงติดไง
และไอ้อ้วนอ่ะ
กูตายไปแล้วกูโดนหนวด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพิ่มมาแล้วเพิ่มมาแล้วเพิ่มมาแล้ว
ไอ้ผุดดีมึงฮิวยังเนี่ยมึงฮิวเนี่ยมึงมาไม่เรื่องมึงเหลือแค่นั้นไอ้ตีไอ้ตีไม่เรื่องมึงเหลือแค่นั้นไอ้
เออ
โอ้ยทำไมครั้งนี้มีแท็กอะไรด้วยเนี่ยเว้ย
ตี แท่งเฮียแท่งคุยแท่งทองเนี่ยแท่งคุยอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยมาโดนเลเซอร์
มาไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตี5,000เองไอ้ตี ตี5,000มึงเอาไม่ได้มึ
พันแล้วครับทุกท่าน5,000
งออก
โอ้โห
แล้วครับ
แคนกูเลยนะไอ้ตี
แม่
โดนคุณตี
3,000 มึงออกมึงเตรียมออกแคนกูเลยนะ
แม่
โอ้
เอาไม่ได้มึงออกแคนกูเลยนะ
ง
ยกูตายในที่สุดไอ้เฮีย
ไอ้หัวแล้วมันมีเตะเอาโอ้ยโดน
เฮ้ย
กูหลบทุกเอ้ย 2,000 2,000โอ้โห
ไทยรวม จ๋า
เฮ้ยอย่าเอ้ยพวกมึงอะอยู่ไป5
โอ้โหเหลือ
วิ5 วิเร็ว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 5 วิ
ไอ้ เหี้ยเอ้ยเหลือไอ้อ้วนเตียงแท้ไอ้สัตว์
5 วิเอ้ย 5 วิเฮ้ยเฮ้ย
ห้าทำไม5 วิมึงนานเลยวะทำไมมึง5 วิหลายเอ้ย
ไอ้เหี้ยพอดี
3,000
โอ้โห
เป๊ะ
3
มาพอดี
แล้ว
เหี้ย
เป๊ะมาพอดีเป๊ะโอ้โห
เบาเกิดเบาเกิดเบาเกิดไอ้เบาเกิด
เอ้ยกูมาแล้วไอ้เหี้ยกูเอากูแลกนะกูแลกนะ
นี่ไงจบแล้วโอ
กูแลก เอ้าเฮ้ย
้
เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งไอ้สัตว์เลือดเหลือหนึ่ง
ฮะ
มึงบอกจบแล้วแล้วทำไมของกูมันขึ้นมาอีกตัวนึงอะ
ฮัลโหล
<laughs>
ทำไมกู teleport ไม่ได้เอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้
อ๋อเซิร์ฟมัน
ยโอ
lag เซิร์ฟมัน
้ยโอ้ยโอ
lag ไอ้เหี้ยกูโคตรตกใจเมื่อกี้มึงบอกจบไม่มีตัวหนึ่งบินตามหลังกูอีก
้ย
เฮ้ยวันนี้เราเข้า
เฮ้ย
hard mode กันแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเป็นกัดไอ้สัสแล้วทีนี้ก็เข้า hard mode แล้วนะฮะ
เฮ้ยกูได้ของ summon ด้วยว่ะ
เฮ้ย
มึงมาเอาในกล่อง
นะ
เฮ้ยคืออะไร
ม่วงกูอะถ้ามึงจะเอาอะไรอะ
บอขาดบอขาด
เฮ้ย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 
ไอ้โมขาดมายี่โมขาดเดี๋ยวลกไอ้สัตว์อี
อ๋อ
เท่านี้แหละความมันของจริงเริ่มแล้ว
จนเหี้ยกูจนกูจน
มาไม่รู้อะไม่รู้ว่าคืออะไร
เฮ้ย
เซิร์ฟที่แล้วเราเล่นอ่ะเราได้ปะ แล้วเราลองใช้แม่ง
เออกูไม่ได้จะใช้มันเว้ยมันเป็นของไว้คราฟต่อเว้ย
อุ้ย โอเคครับโยฮัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย โยฮานอีกแล้ว
เป็นของไว้คราฟต่อเว้ยไอ้จรวดเฮียน่ะ
บอกเพื่อนกูเป็นโยฮานเนี่ยไอ้
เฮ้ย
กู
เดี๋ยวเราไปหาขวดเบียร์มาเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแบบยื่นขวดเบียร์
มีก้อนขวดลอยได้ตามอยู่เพิ่ม
โอ้ย
โย
เพิ่มโคตรอ้วนอ่ะไอ้สัส
ที่ไหน
เอ้าปวดโอ้ยยูนิเจอยูนิคอร์นเจอยูนิคอร์นเอ้ย
กูมี recipe ไม่ใช้ไกด์นี่หว่า
มีจริงมึงมีจริงยูนิคอร์นมีจริง มันกระโดดข้ามหัวสองตัวเลย
แม่งเจอยูนิคอร์น
ใช่เพิ่มมึงรู้ไหมเครื่องบินค้าของ summon damage เท่าไหร่ได้อะ
ไม่รู้ไม่อยากรู้ด้วย
ไม่รู้ไม่อยากรู้ด้วย
โอเคครับโอเคครับขอบคุณนะครับพี่นะเทคนายนะครับไอ้เหี้ย
น่ะ อ๋อ
เราได้ของ legendary มา
อะไร
ไม่ที่ทุบผนัง
ที่ทุบผนังระดับ Legendary เอ้ยใครก็ได้เอามาให้กู20 silver เอ้ย20 gold ดิ
ขอแล้วของฉันสิ
เออ เพิ่ม
ไอ้ก็ได้บอกวิธี
อ้วนอ่ะไอ้เหี้ย
ถ้า
<laughs> เฮ้ย
แม่งบอกไม่รู้
summon ถังขยะไหนวะเอ้ยมันคือไอ้อ้วนของไอ้นนท์นี่เองไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยควาย
เดี๋ยวกูจะรับช่วงต่อเองจะเอาแม่งเนี่ยบินไปแบบกูไอ้เหี้ยเพิ่มแล้วแม่ง
ไอ้เครื่องบินอาซี
อะไรนะ
ไอ้ของ summon เครื่องบินอ่ะมัน
เพิ่มมันจะมาตีกูเหี้ยมันจะมาไดกู
เป็นของไว้ครับปืนเว้ยปืนชื่ออูซี่อ่ะ
อ่านไปเนี่ย
เฮ้ยมึงจะสู้
ฮะ
เฮ้ยเหี้ยมึงให้กูเป็นกัดเหรอกูไม่เป็นเว้ยเหี้ยพวกมึงสู้เอานกฟลามิงโก้กูอะ
เออูเหี้ย
ใช้
สู้
แบ็คเลย อ๋ออะไรนี่
ให้ยา
เบื่อว่ะบางทีก็เบื่อนะเว้ยมาบ่อยเกินอ่ะ
พูดอย่างเงี้ยนายเป็นมึงอ่ะ
เอ้า
ไอ้ว่าเทคนาคอมเมนต์นะ
มันจะเป็น shark ไปได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยคนดูแม่งก็เห็นชัดกันอยู่ว่าใครทำอ่ะ
เทคนาย
ฟังกูนะอ่ะเดี๋ยวดูในฟุตก็รู้เองอ่ะ
<laughs> มาเดี๋ยวกูเป็นกัชเบลไม่ใช่กัตเฉยๆนะกัตเบอร์เซิร์กไอ้เหี้ยมาดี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 มาดีดี
เอาคนงานไอ้นี่ไงสัตว์
มาดีดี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 
โอ้ยต้องตัดออกแล้วเนี่ยเสียงอ่ะโอ้
ไอ้ผีไอ้ผีผีอาซีมา
อะไรอีกอ่ะ
เนี่ยไปเรื่อยอ่ะ
มาดิวะมาดิวะไอ้สัตว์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 
มันมั่วซั่วเละตุ้มเป้ไปหมดเลย
เนี่ยของคนนี้ได้เลยได้เลย
เอออะไรเนี่ย เฮ้ยมึงคิดว่ามึงจะมาเล่นตลกกับกูเหรอวะไอ้โจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ยไอ้ตัวตลกกูได้บานานาแรงไอ้เหี้ยเอ้ย
เราได้ป่ะ อยากโชว์อ้วนนะ
เดอะเดดพอยเยอะ
ว้า
หายอะไรมาเนี่ยเฮ้ย
ว้ายอุ้ย
โอ้โห
ไปเอาเหี้ยอะไร
วาย
ดาบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยออกมาปุ๊บกูระเบิดเลย
มาในบอทเลย
ใครมาตีกูนะไอ้สัตว์
มึงจะทำไมมึงจะทำไมมึงจะทำไม
ไม่หนังเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวหนีเงี้ย
เจอ mini biome
ไอ้อา
เงี้ย
สุสานวะ
เจอชุดเจ็กนายอ่ะ
ฮะ
นายได้หอนแล้วเนี่ยถ้าใส่เนี่ย
เอามาดิกูจะหอนมาสู้โอ้ยไปอมสุสานที่บ้านไอ้บีม
อ่ะชุดนี้ว่าอ่ะชุดนี้ว่า
ไหนอะ
อันนี้กางเกงเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นป่ะของเต็มอ่ะ
โอ้โหย
ใส่เลยอ่ะได้เป็น furry เต็มตัว
อ๋อ
เทคนายเทคนายแม่งโคตร
เฮ้ย มีคนข้างหลัง
furry อ่ะไอ้ชักรวยชักขายกล้วยกล้วยแม่ง17โก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเอาใครใครเอาใครใครรับซื้อกล้วยวะ
โอ้โหเราทิ้งกล้วยไปทั้งสองอันโอ้โหเสียดายเลย
โอ้นะชาร์กชาร์กพูดว่าไงนะชาร์ก
อะไร
ปลาไข่โยนไข่แม่งเลย เผื่อฟักไม้ไก่อ๋อบิบิบิอ๋ออ๋อ
ใช่ไหม
<laughs> เตะ
อาซีขอทอง
เออ
อะไร
15ก้อน
ใครวะ
ไม่มีทอง15ก้อนไม่มี
อาจจะไม่ได้อะ
15โกอะ
มีทอง 15ค่ำเดือน10
เตะคุณ
อะไรนะ
เราไม่มีโกอะแต่เรามีแพลตินัมนะแต่เราไม่ให้นะ
จ้า
เพิ่มมีแต่หัวใจอ่ะ
คุยอะไร
อ่ะที่ขุดออฟที่ดีที่สุดมันคืออะไรวะ
รถ
อะไรวะ
<laughs> อยากพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
หยำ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 
ไปเรื่อยอ่ะ
แม่งโสมเลยที่อยู่แบบแก๊ง tekxnine ใครอยากอยู่แก๊ง tekxnine นะคือเข้ามาได้นะแต่แบบปัจจัยหลักๆนะคือต้องขี้บ่นดิ
เออ
เฮ้ยกูได้ไข่เน่า10 ฟอง
เนี่ยว่าอยู่ก็จะพูดก็พูด
เอากูได้รอเทสเอ็กเนี่ยไข่เน่าเนี่ย
<laughs> ปัจจัยแรกก็คือปัจจัยแรกคือต้องเมาก่อน
โยไข่เน่ากูไอ้เหี้ยไข่เน่า damage 500ครับ
ต้องขี้บ่นอ่ะต้องเมาด้วยแบบจะพูดอะไรก็พูดออกมา
เออไม่เข้าใจว่า
ไม่คงไม่คิดไม่มีมาเลย
อันนี้ ด้านนอกกราบไหว้ง่ายสวยเลยเว้ยเอ้ยไม่ใช่อะ
อ๋อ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 
อ้าวใครโยนชุดให้กูกูขายเลยใครโยนของ
ไอ้อย่าเพิ่งเอาชุดมาก่อนเอาชุดมาก่อน
ขายไปแล้ววิวไม่ต้องห่วงอยู่ในตังค์เลย
โอ้
ไปตังในกระเป๋ากูแล้ววิวไม่ต้องห่วง
เจ๋งไปดุกฟิตลอน
เกิน
อะไ
อย่า
อ๋อ
ร
พึ่งดิ
ลอนเหี้ยลอนผมมาดิสัตว์
โอ้เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออ
ขอลอนโดแทนได้ไหมขอลอนโด
ขอคริปโต
เนี่ย ดูแต่ละตัว มันไม่ได้ไง
เฮ้ย NPC
วะตัวมันเละนิดเดียวนะเว้ยเฮ้ย
ไอ้กอบลินหายไปไหน แม่งจีบสาวอยู่
ใครขุด obsidian มา700อันวะ
ขอบคุณกูขอบคุณกู
เอ้ยกูแต่งเรื่องไม่ต้องมึงไม่ต้อง
<laughs>
กูแต่งเรื่องมึงไม่ต้องแบบ
เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> บีเอ้ย
เนี่ยเจอแล้วตัวขี้โกหกไอ้
ไม่คุย tekxnine แล้ว
โบราณทำไมจมูกแม่งยาวไปอุศบนี่เอง
ไข่ เอ้ยมันต้องไม่อุซบเฉยๆดิเพิ่มมันต้องอุซบปึ
โอ้
โอ้โห กูไม่อยากคุยแล้วยิ่งคุยยิ่งอ้วน
โอ้ย
อ้วนจริงครับอ้วน
เป็นคุยเลยอ่ะ
ใครด่ากูอ้วนหมด
อ้วนอยู่แล้วกูเลยด่ามึงได้ไอ้ควาย เดี๋ยวกูคอลเลกมึงเองอ๋ออ๋อแล้วเพราะว่าเทคโนโลยี
เดี๋ยวกูคนล็อกเกะเอง
โคล็อกเกะ
ไปเลยกลับประเทศไปเลยเดี๋ยว
แต่กูร้องคาราโอเกะเอง
กลับบราซิล
อันนี้กลับไปเพื่อนเพื่อนกูแหละ
ไปตัวนี้กลับญี่ปุ่นอัดกลับบราซิลอัด
เฮ้ยกระดูกอยู่ไหนอีกแล้ววะไอ้เหี้ยแม่งใครมันก็ชอบเอาไปแทะจังเลยว่าไอ้สัตว์เอ้ย
กูไปดูแทง <laughs> ไปแทงไอ้เหี้ย
ก็ไปดู
ตายตายเลย
เอาเฮ้ยกระดูกใครมันเอาไปแทะหมดแล้ววะไอ้เหี้ย
เอางี้ดีกว่าให้เรา20 บาทแลกกับเงินทั้งหมดที่เรามีในตัว
คุ้มชิบหายไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอ้ย
อาฝากไอ้เหี้ย
กระดูกมันอยู่ไหนอะใครมันแทะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่แทะแล้วมึงกลืนไปแล้วมึงเนี่ย
กระดูก